ให้คะแนนเท่าไหร่ในการเปลี่ยน
100แล้วกันค่ะ
เอาไป8เลยครับ
7แล้วกันค่ะ ให้ล้านไปเลยค่ะ
สาวนี่เด็ดเอ้ยดีจัด
สวัสดีครับ ผมน้องธนพลใจเย็นตัวตึงม.รังสิตวันนี้ขอพาเพื่อนๆไปเจาะลึกไลฟ์สไตล์ว่าเด็กม.รังสิตเนี่ยเปลี่ยนไปแค่ไหนกันครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะ ไปกันเลย เอาเรื่อง ไลฟ์สไตล์โบโบเนี่ย
ยังไง
เปลี่ยนไปยังไงกันบ้างเต็ม10ความเปลี่ยนให้เท่าไหร่ครับ
มี100เต็ม100มีล้านเต็มล้านเดโบโบ
โอ้โห
บอกเลยว่าเต็ม10เกินล้านเลยล่ะ
ให้ล้านไปเลยค่ะ
เปลี่ยนยังไงกันครับโบโบ
กล้าแสดงออกขึ้น
การแต่งตัวมันต้อง match กับเพื่อนทุกวันไม่งั้นมามอไม่ได้
อ๋ออันนี้ก็ถูกครับอ้าวเรื่องเรียนม.รังสิตเนี่ยไลฟ์สไตล์เปลี่ยนไปไหม
เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนหนักมากน้ำหนักค่ะ เพราะว่าอาหารม.รังสิตอร่อยมาก
อ๋ออันนี้เรื่องจริง
เปลี่ยนค่ะ 100% เพราะว่าที่นี่ให้อิสระในการแต่งตัวค่ะ
แล้วให้คะแนนการเปลี่ยนของตัวเองเนี่ยเท่าไหร่ฮะ
ให้100เต็มไปเลยค่ะ
มันให้ล้านเลยค่ะ
เอาเรื่อง สไตล์พี่ๆเนี่ยเปลี่ยนไปไหมครับ
เปลี่ยนดีครับ
เต็ม10พี่ชายให้เท่าไหร่ในการเปลี่ยน
120 ล้านนะครับ เสื้อผ้ากางเกงสังคมเฟี้ยวคบหาได้ สาวนี่เด็ดเอ้ยดีจัดเอาเรื่อง
โอ้โหไลฟ์สไตล์ใช้ขนาดเนี้ยม.รังสิตเนี่ยเปลี่ยนอะไรเราไหม
เปลี่ยนเยอะเลยค่ะ ทั้งสไตล์การแต่งตัวเนี่ย ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ก็ความมั่นใจมากขึ้นเลยค่ะ ก็เลยทำให้กล้าแต่งตัวแบบนี้
เปิดกว้างใช่ไหมล่ะ
ใช่
และให้คะแนนความเปลี่ยนเนี่ยเท่าไหร่
10 เต็ม 10 ไปเลยค่ะ
10 เต็ม 10 ไปเลย ตั้งแต่พี่ๆเข้ามาที่ม.รังสิตเนี่ยไลฟ์สไตล์ตัวเองเนี่ยเปลี่ยนไปไหม
เปลี่ยนเยอะมากๆเลยค่ะ ไม่เคยคิดเคยฝันเลยว่าตัวเองอ่ะจะอยากเป็น lead เลยลองเป็น lead ดูแล้วแต่งหน้าสวยๆได้แบบโชว์งานเลิศๆอย่างเงี้ยหนูเลยตัดสินใจนี่เป็น lead ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ
นี่นะครับเพื่อนๆเราก็อยู่ที่ตึกออกแบบครับมาชมความสวยงามมันหน่อยแต่ว่าเรายังไม่ลืมสัมภาษณ์กันนะครับไปสัมภาษณ์กันต่อไลฟ์สไตล์พี่ชายเปลี่ยนไปไหมครับ
เปลี่ยนไปเยอะอยู่ครับ
ให้คะแนนการเปลี่ยนเท่าไหร่พี่
6แล้วกัน6เต็ม10เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะครับได้เจออาจารย์ใจดีเป็นกันเอง เอาเรื่อง
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ครับผมได้ฮะ
ม.รังสิตเนี่ยเปลี่ยนอะไรในชีวิตเราไหม
เปลี่ยนเยอะเลย
เปลี่ยนยังไง
ความรักไงรังสิตเราไม่ได้ร้ายอย่างที่คิด
อันนี้ก็จริง
เรารักเดียวใจเดียว
ถูก
โดยเฉพาะคนสัมภาษณ์
รักเดียวใจเดียวมีอึ้งเล็กน้อย
สเปคผมเลยเนี่ยคนเนี้ย
เอ้ย งามไส้เมื่อกี้จะรักผมก็แล้วไปดีกว่า เรียนม.รังสิตเนี่ยไลฟ์สไตล์เปลี่ยนไปไหม
เปลี่ยนไปค่ะ
ให้คะแนนความเปลี่ยนเนี่ยเท่าไหร่
เต็มล้านเลยค่ะ
เต็มล้านเลยนะฮะแล้วเปลี่ยนเป็นไงบ้างเนี่ย
รู้สึกไลฟ์สไตล์ดีขึ้นค่ะอย่างเรื่องสีผมเมื่อก่อนไม่เคยทำสีผมเลยค่ะชัวร์
พี่เรียนที่ม.รังสิตเนี่ยครับไลฟ์สไตล์พวกพี่นี่เปลี่ยนกันไปไหมครับ
เปลี่ยนค่ะทั้งเรื่องความคิดเรื่องการแต่งตัวการตื่นนอนคือเปลี่ยนไปเยอะมาก
เปลี่ยนเยอะมากเลยครับเพราะว่าเราทำงานมากขึ้นใช่ไหมมันทุกอย่างมันก็ต้องเริ่มมีภูมิฐานและเปลี่ยนลุคเลยล่ะใช่
แล้วให้คะแนนการเปลี่ยนเนี่ยเท่าไหร่
100 เต็ม 10เลยค่ะ
โอ้โห
ล้านเต็มร้อยเลยล่ะ
ล้านเต็มร้อย
ถูกต้องค่ะ
ม.รังสิตเปลี่ยนอะไรในชีวิตไหมครับ
เปลี่ยนค่ะมอกว้างมากเดินฉับเดินจนผอมเลยค่ะมอเนี่ย size big มาก
เปลี่ยนไปเยอะมากเราก็ต้องเข้าสังคมให้มากกว่าเดิมพูดคุยกันให้มากขึ้นเราจะได้มีซีนเพราะเราซีนน้อยไม่ได้
มีอะไรเปลี่ยนล่ะ เปลี่ยนผู้คนเนี่ยคะเจอคนใหม่ๆแล้วถามว่าถ้าเราสู้คนไม่ได้เนี่ยเราจะมีอะไรเด่นล่ะคะเราก็เลยต้องเด่นเพื่อจะให้สู้คนอื่นได้ค่ะสู้ในเรื่องงานแล้วก็สู้ในเรื่องการเรียนด้วยนะคะบอกเลยว่าม.รังสิตมีร้านให้100 ล้านเลยค่ะ
โอ้โหพอได้สัมภาษณ์เพื่อนๆที่ RSU เนี่ยก็ทำให้รู้ว่าที่เนี่ยไม่ได้ให้แค่ความรู้นะเพื่อนๆยังให้อิสระเพื่อนๆอีกด้วยถ้าถามผมว่าผมเปลี่ยนไหมเปลี่ยนครับถ้าให้คะแนนแล้วก็ผมให้แค่หนึ่งพอหนึ่งเดียวในใจผมไงและถ้าใครอยากรู้ว่าอยู่ RSU เนี่ยไลฟ์สไตล์จะเปลี่ยนไปไหมให้ตามมาได้เลยนะครับที่นี่ที่ RSU มาเลยครับเพื่อนๆมาไวๆ มา ก็บอกให้มา RSU